ตอนเล่ร้ายคนใจบุญ
แห้งแล้งขนาดนี้จะมีคนอยู่จริงๆเหรอโยกเยกเอ๋ย
ฉันจะไปรู้ละแกก็ขับไปเถอะหน้าเจ้าอ้วนไอ้ เสร็จฉันละเฮ้ย ระวังหน่อยสิฟ้าเจ้าหนูเดี๋ยวก็ไม่ได้โตเป็นผู้ใหญ่หรอกอ้าว นี่ ได้ยินฉันพูดหรือเปล่าเนี่ยฮะ
น้ำหกหมดเลยอะแล้วจะเอาน้ำที่ไหนกินน่ะ เสียดายน้ำอ่ะ
เอ้า นี่บ้านนายไม่มีน้ำกินงั้นเหรอ
ใช่ฮะปีนี้แห้งแล้งมากเลยคนในหมู่บ้านน่ะไม่มีน้ำจะกินเลยต้องมาหาถึงที่นี่ละฮะ
<laughs> ไม่เป็นไรเจ้าหนูเดี๋ยวพวกฉันจะหาน้ำมาให้หมู่บ้านของนายเองนะ <laughs> เออจริงสิจริงพูดจริงทำจริง
จริงเหรอฮะพี่
คนที่นี่น่ะดูเขาแปลกๆนะบันเจยทำไมหน้านายซีดอย่างนี้เล่า
คือมัน เมารถไงไม่ไหวแล้ว
โทษทีนะพวกคนใจบุญจะรีบไปช่วยคน
ตายจะรีบไปไหน
เฮ้ยบ้าจริงเลยรีบไปไหนเนี่ย
จริงๆเลย
เฮ้ยถึงจนได้อะเฮ้ยขอยังชั่วหน่อย
แต่ว่าถ้าทางบันไซจะไม่ไหวแล้วนะเอสกี้นะดูสิ
ฉันหิวน้ำโอ้ยคอแห้งเป็นผงแล้ว
พี่ฮะกินน้ำนี่ก่อนสิฮะ
อะ หวานชื่นใจจริงๆนะเนี่ยนะโอ้เหมือนน้ำแร่เลยมีปลาเจ้าหนูนะ
นี่แน่ น้อยหน่อยบันไซ
เบรกอีกแล้ว
ไม่รู้หรือไงว่าที่เนี่ยน้ำหายากแค่ไหนอะเฮ้ยไม่เป็นไรแล้วฮะพี่ผมไม่ยังมีอีกเยอะเลยเดี๋ยวพี่รอผมแป๊บนึงนะฮะ นี่ฮะนี่ฮะ ขอบใจจ้า น้ำเนี่ยหวานชื่นใจจังเลยนะอ่ะลองดูสิเอสกี้
เฮ้ยหวานจริงๆด้วยนายเอาน้ำนี่มาจากไหนอ่ะ
คือว่ามีคนใจบุญน่ะเอามาให้นะฮะพรุ่งนี้เขาก็จะมาอีกทีนี้ล่ะหมู่บ้านเราก็จะมีน้ำกินกันแล้วล่ะฮะดีใจจัง ถ้ามีน้ำจริงคนในหมู่บ้านก็ต้องเจอแล้วล่ะเอสกี้ใกล้หมู่บ้านแค่นี้เองนี่นา
อย่าเพิ่งหมดหวังสิเบ็ตตี้สิ่งที่อยู่ใกล้น่ะมักจะถูกมองข้ามเสมอเลยนะ ฮะนั่นไง
ไหนล่ะเอสกี้ไม่เห็นมีน้ำเลยนี่
อ๋อ <laughs> ข้างบนน่ะไม่เห็นหรอกเบ็ตตี้น้ำอยู่ใต้ดินนี่ต่างหากล่ะ
เอ๊
มาเลยจ้าเด็กๆมาเลยมาเลยน้ำวันนี้หวานเจี๊ยบชื่นใจกว่าเมื่อวานอีกนะสิบอกให้
น้อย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 เป็นฝีมือเจ้าสามสมุนจริงๆด้วยที่เอาน้ำหวานมาแจกเด็กๆในหมู่บ้านแบบนี้เจ๊
งั้นพวกเรารีบไปบอกเอสกี้ก่อนเถอะนะ
โอ้โหเอสกี้นายรู้ได้ยังไงว่าตรงเนี้ยมีน้ำอยู่นะ
ต้นไม้นี่ไงล่ะเบ็ตตี้ดูที่ใบนี่สิมันไม่แห้งเหมือนต้นอื่นๆเลยนะฉันก็เลยคิดว่าตรงเนี้ยน่าจะมีน้ำอยู่นะ
โอ้ยแย่แล้วเอสกี้
ฮะเกิดอะไรขึ้นอ่ะบรูโน่
น้ำนั่นน้ำพวกที่เอาน้ำมาแจกชาวบ้านนะก็คือพวกสามสมุนนะเอสกี้
ใช่แล้วแล้วสายตาแหลมคมของฉันเนี่ยนะยังเห็นว่ามันกำลังเทผงแปลกๆใส่ในน้ำที่แจกชาวบ้านอีกด้วย
ทำไงกันดีอะเอสกี้ถ้าเป็นแบบนี้นะเด็กๆต้องติดกินน้ำหวานเป็นนิสัยแน่เลย
ฮ่าคิดออกแล้วเราก็เอาน้ำที่นี่ไปให้เด็กกินแทนสิ
น้ำเนี่ยเหรอ
คอยดูกันแล้วกัน
อุ้ย แม่ป่านนี้พวกเด็กๆในหมู่บ้านคงจะเง้อรอคอยพวกเราจะเป็นคอยีราฟหมดแล้วเนาะ
จริงด้วยจริงด้วยวันนี้ลูกพี่สั่งออเดอร์เพิ่มความหวานอีกเป็น2 เท่า double double เบิ้ลเลยเบิ้ลเลย
ว้ายโอ๊ยตายแล้วนี่ชาวบ้านหายไปไหนกันหมดเนี่ย
เออจริงด้วย
โอ้ยดีใจจริงๆหมู่บ้านเรามีน้ำสะอาดกินกันสักที
นี่ป้านี่ป้าไปเอาน้ำมาจากไหนเนี่ย
อ้าวพ่อคนใจบุญนี่นะน้ำนี่นะเหรอจ๊ะพอดีมีคนไปเจอแหล่งน้ำใหม่ที่ท้ายหมู่บ้านนู่นนะจ๊ะชาวบ้านดีใจกันใหญ่เลยนะ แล้วพ่อหนุ่มน่ะ อ้าวไปซะแล้ว
<laughs> น้ำสะอาดอย่างนั้นเหรอหน่อยพวกแกต้องกินน้ำหวานของฉันเท่านั้น <laughs> กินน้ำจากถังนั่นไม่กลัวสกปรกหรือยังไงมากินน้ำของผมดีกว่านะทั้งสะอาดทั้งหวานชื่นใจ
หวานเพราะมีแต่น้ำตาลนะสิ
หน่อยนี่พวกแกอีกแล้วเหรอ
แล้วน้ำเนี่ยก็ไม่สกปรกอย่างพวกนายว่าด้วยเพราะน้ำที่เนี่ยมาจากแหล่งน้ำใต้ดินตามธรรมชาติ และยังผ่านการกรองด้วยหินจากธรรมชาติจนสะอาดดื่มแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายไม่เหมือนน้ำหวานของพวกนายหรอกเจ้าสามสมุนกินแล้วทั้งทำให้อ้วนแถมฟันผุอีกต่างหากด้วย
ทีแรกนึกว่าเป็นคนใจบุญที่แท้หลอกชาวบ้านโอ้แย่จริงๆเลยพวกนี้
เลย
<laughs>
เอาดื่มน้ำสะอาดกันดีกว่านะจะได้สดชื่นยังไงล่ะ <laughs>